ขอบคุณเรื่องราวชาวใต้นะครับขอบคุณอาจารย์เตือนจิตใช่ไหมครับนี่แกมีภาพพิมพ์ลายใบไม้นะตอนนี้กำลังมาเร่งกำลังงอม
อืม เขาทำเป็นลายย่างนะนอกจากเสื้อผ้าแล้วก็เป็นหมวกเป็นเป้าได้ดากันอืม
อืม ตำมวกแล้วนะ อืมเอาสักจุดไหมเสื้อ
เอา
แต่เปลืองผ้าอีกนะ <laughs>
<laughs>
เอาไปเลยกันต่อนะครับที่สำนักคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับหรือคปภจังหวัดระนองจัดโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่นะครับน่าสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นสื่อกลางในการสื่อสารและถ่ายทอดความรู้ด้านการประกันภัยแก่ชุมชนและสังคมครับ
ค่ะ
โดยที่ห้องสูตรนะครับของโรงเรียนสตรีระนองนะครับสำนักงานคปภระนองได้ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัยภาคการเงินธนาคารต่างๆรวมทั้งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับและสถานศึกษาในจังหวัดระนองจัดโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ประจำปีนี้นะครับโดยมีนางรัชดาพรปฏิบัติศึกษาธิการจังหวัดระนองเป็นประธานเปิดโครงการรวมกับนางสวิตาแสงเพชรครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีระนอง นายกิตติวัฒน์ศิระมานนท์ครับผู้อำนวยการสำนักงานคปภระนองส่วนราชการภาคเอกชนและเยาวชนนะครับนิวจีนกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนและครับเข้าร่วมกิจกรรมรับฟังการบรรยายความรู้ด้านประกันภัยเทคนิคสำหรับการเป็นนักสื่อสารครับการออมเงินและการบริหารค่าใช้จ่ายและก็รวมสนุกกับกิจกรรมท่านการเรียนรู้กู้ชีพทันใจท่านเจาะลึกคปภท่านขับขี่ปลอดภัยใส่ใจประกันภัยรถนะครับแล้วก็ท่านอินฟูครับอันนี้ชอบเลยครับประกันภัยเป็นต้นครับ
ทางด้านของนางสวิตาแซงแพทย์ค่ะรองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีระนองค่ะท่านก็บอกว่าครั้งนี้ก็ได้มารวมกิจกรรมกับคปภระนองจัดโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อจะได้มาพัฒนานักเรียนโรงเรียนสตรีระนองให้มีความรู้ในด้านการประกันภัยนะคะประกันรถยนต์และก็ประกันชีวิตทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดการพัฒนานำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันรวมไปถึงต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับบุคคลในครอบครัวและก็ชุมชนต่อไปค่ะ
ครับนางรัชดาพรนะครับศึกษาธิการจังหวัดเองแกก็บอกกิจกรรมจัดขึ้นนะครับโดยคปภเนี่ยในฐานะหน่วยงานภาครัฐนะที่มีบทบาทภารกิจเกี่ยวกับการส่งเสริมภาคธุรกิจประกันภัยนะครับผ่านการประกันภัยเพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนให้ได้รับสิทธิประโยชน์อย่างเป็นธรรมนะครับจึงต้องสร้างความตระหนักรู้ให้ประชาชนเนี่ยเล็งเห็นนะถึงความสำคัญของการประกันภัยครับโดยเฉพาะอย่างหญิงกลุ่มเด็กนี่แหละเยาวชนนี่แหละครับมีการใช้เทคโนโลยีสื่อสารนะมีประสิทธิภาพนะครับเป็นสื่อกลางสร้างพลังสื่อสารด้านความรู้ประกันภัยสู่ชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพกับฟังเสียงกันเลยครับ
แล้วก็ อืม
กิจกรรมที่เราจัดวันนี้นะคะเราพยายามพัฒนานักเรียนในเรื่องของทักษะการสื่อสารเพื่อนำความรู้ไปให้กับชุมชนครอบครัว ก็คิดว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะ นักเรียนนะคะต้อง ได้รับ มีได้พัฒนาทักษะนะคะในการสื่อสารในเรื่องของประกันภัยนะคะและก็ที่สำคัญก็คือว่า นักเรียนนั้นนำไปใช้แล้วนะคะก็เกิดประโยชน์กับตนเองและครอบครัวต่อไปนะคะ
เป็นแรงบันดาลใจนะคะเผื่อจะเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพนะคะให้กับน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็รวมถึง หา หน่วยงานที่มีการดำเนินการในเรื่องของการเสริมสร้างทักษะความรู้ในของโรงเรียนนะคะซึ่งในจังหวัดระนองเนี่ยก็มีสามโรงเรียนนะคะแล้วก็จะหาตัวแทนหนึ่งโรงเรียนนะคะหนึ่งหน่วยงานเพื่อไปต่อในระดับประเทศนะคะอันนี้ก็